โคตร3,000แล้วนะ
โอ้ โหมีบอกงี้ด้วย โอ้ไม่ได้แล้วคนนี้ ไม่ได้แล้วคนนี้ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Mede Moji นะคะ วันนี้โมก็จะมาเลือกคลิปหรือว่าดูคลิปที่ทุกคนตัดต่อให้โมนั่นเองว่ามันจะว้าวแค่ไหนนะคะ แล้วก็มันจะมีคลิปที่โมกับพี่แมนอะถูกใจประมาณ 3 คลิป แล้วคนที่ติดอันดับ 1 ใน 3 เนี่ยให้ inbox มาหาโมได้เลยนะคะ หรือว่าส่งหลักฐานมาให้ดูนะคะ ว่าตัวเองเป็นเจ้าของคลิปอันนั้นไปดูกันเลยเนาะไปดูคลิปเลย
ไป อันไหน
เนี่ยตอนแรกก็คือคลิปที่โมให้ทุกคนตัดต่อก็คือเป็นคลิปนี้นะคะทุกคน น้องคนที่บอกว่าทำคลิปตัดให้หน่อยขอ3ท่าเดี๋ยวตัดให้ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้องคนนี้นะคะ ตัดได้ทุกคนแท็กมาให้พี่ด้วยนะคะ มา เป็นวิดีโอนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ให้ตัดต่อนะคะทุกคน ว้าวว้าว
ยาวนะ
ว้าว กูก็ได้เก้าอี้อ่ะ อันนี้แถม
เลยหมอ
เราก็จะมาดูคลิปที่ทุกคนเอ่ยถึงโมหรือว่าแท็กโมมานั่นเอง
ขึ้นมา
คนที่ตัดต่อเสร็จแล้วก็แท็กมานั่นเอง บอกว่าทำคลิปตัดให้หน่อยขอ3ท่าเดี๋ยวตัดให้ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้องคนนี้นะคะ ตัดได้ทุกคนแท็กมาให้พี่ด้วยนะคะ ได้ไลค์เยอะเนี่ย ได้ไลค์เยอะเนี่ย โอ้โหอนิเมะ
ผ่านเนาะ
ยังไม่ผ่านยังไม่ถูกใจเรา
ไอ้เหี้ย
เอาท่าที่ล้มมาด้วยนะ ยังแต่ก็ชอบนะชอบ แกงพี่ดี อุ้ยได้ไลค์เยอะมาก 5,000 อะ อุ้ยอุ้ยเลิศอยู่เด้อเลิศอยู่เด้อ อุ้ยถูกใจถูกใจ
คนนี้ผ่านเหรอ
ยัง
ยังอ่ะ เก็บไว้ก่อนหรือว่ายัง
เก็บไว้ก่อนก็ได้ แต่ละคนแบบได้อะไรเยอะมาก
ว่าจะออกมากินเหล้าเพื่อลืมความเศร้า แต่เสือกมาเจอเธอที่ร้านเหล้าโอ้ยเศร้ากว่าเดิม
โห เอฟเฟกต์แบบอุ้ยอุ้ย
ไม่ดังเลย
เฮ้ยพอชอบพอชอบ ถูกใจถูกใจ
สองอันแล้วนะ
พอชอบพอชอบอะไรแบบนี้พอชอบอะไรแบบนี้
อย่างไปตัดกันช่วงหลังเนี่ยวะ
เขาชอบมั้งมันฮาแหละ ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน เฮ้ไม่มีอันโดนโดนมาเลยเหรอเนี่ยไม่มีอันโดนโดนมาเลยเหรอ
เอ้าเหมือนนั้นเออมันคล้ายๆกันเลยนะ
ไม่ใช่เออมันคล้ายๆกันเลยอะ น่ารักน่ารักอันนี้น่ารัก ยังไม่ผ่านยังไม่ได้ยังไม่ได้โอ้เมื่อไหร่อันโดนโดนจะมาโอ้ได้ไลค์เยอะมาก
โอ้20,000เลย
โอ้
ฮะ นี่ก่อน เฮียเตี้ย What เพลงสลุ้นเลยก็นึกว่าจะมีต่อ
เออเพลงโคตรลุ้นน่ะยังแต่ได้ไลค์เยอะมากแต่มันโอเคนะโมชอบโมชอบอยู่
แต่ยังไม่ผ่านด้วย
ใช่ยังไม่ผ่านเตือต้องมีเด็ดเด็ดกว่านี้ต้องมีเด็ดเด็ดกว่านี้ โอ้
โห
อ๋อรักนะคะด้วย รักเหมือนกันนะคะ อ่ะแมนผ่านไหม
อืมยังอ่ะ
อ่ายังของพี่แมนก็ยังไม่ถูกใจของโมก็ยัง โอ้ แต่น้องเขาเก่งมากเลยอะยังยัง
ได้ ยังนะ จึงแบบดูปุ๊บแล้วก็ช็อกเลยอ่ะ
เออช็อกเลยอะไอ้ก็แบบช็อกเลยอะ โอ้โหอนิเมะมาเชียว
มันคล้ายๆกันหมดเลยอะ
อืม โอ้โห ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ย เอ้ยน่ารักนะเอ้ยยิ่งใหญ่อยู่เด้อ แบนว่าไง
อืม มันผมว่าแม้ว่ามันคล้ายๆกันอยู่อ่ะ
เออมันคล้ายๆกันอะงั้นยังหน่อยยังหรออืมยัง
เออ
ตื่นเต้นมากเลย
Kinan.
<laughs> น่ารักจัง
ก็ยังได้ทำให้มัน ภาพเดิมๆ
มัน
กลับได้ไหมวะ
ยังไงเลยวะคือแบบเขา ตัดอะก๊อปปี้มาวาง
อืม
แล้วก็เปลี่ยนด้าน แค่นั้นแหละ
ยัง
ยังไม่ผ่าน เอาว่าเอาว่า พลังอะไรมาหมด เชฟ อันนี้แหลมอันนี้แหลมอันนี้แหลม
เออ
ถ่ายคนนี้มีลุ้นคนนี้มีลุ้น
ผ่านผ่านผ่าน
เออผ่านคนนี้มีลุ้นคนนี้มีลุ้น
มันต้องมาเหมือนใครวะ
เออมันต้องไม่เหมือนใครเว้ยแล้วมันก็ต้องไม่ธรรมดา
ฮะ
ฮะ
หยอดเตี้ยสั้นจังเลย
เออมันสั้นอะสั้นสั้นแล้วงงเลยยังไม่ผ่าน ยังไม่กระตุ้นยังไม่กระตุ้น ไฟลุกลาม ว่าไง
ยัง
ยัง
จับจืด
เออ
I wanna kiss นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่ง
อุ้ยเลิศตรงที่อีโมจิอะ
คิดถึงอยู่แต่เขาไอเรา
น่ารัก น่ารักน่ารักแต่ยังไม่กระตุ้นยังไม่กระตุ้นอีกนิดนึงขออีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้ย
ย่า
โอ้
ย่า
เหี้ยเขาหลับเลย
เฮ้ยกระตุ้นแล้วยังอันเนี้ย
อืม
อันนี้กระตุ้นไหมกระตุ้นความง่วงนอนไหม ยังแต่ถือว่าดีนะอันนี้ดีนะไม่ได้แย่เลยคือดีดีอันนี้ดีแต่อีกนิดนึงขออีกนิดนึง โอ้โหเก้าหางก็มา
โอ้ นารูโตะอ่ะเนี่ย
เออนารูโตะว่ะ กระตุ้นแมนบ้างไหม ยัง
ห่วงเว้ย
ยังยัง
ฮะ
ยัง
จบแบบงง
ยัง เสียงแบบโคตรลุ้นระทึกอะ โว้ ว่าไงแมน
เดี๋ยวนะไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวดูเลย ยังอ่ะ
อีกนิดนึงนะอีกอันนี้อีกนิดนึงจริงๆเลยเนี่ยอีกนิดนึงนี่จะได้เข้าไปสู่รอบชิงแชมป์แล้วนะเนี่ยอันนี้อีกนิดนึงอ่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย
คืออย่างเนี่ย
เออคือเอามาแมทไงเอามาแมทไง
ยังนะเจ๊
ยัง แต่คือตกใจดูตกใจอยู่
เสียงดังเลยไหม
แมนดูใหม่ดิแมนดูใหม่
ได้อะ
ยังแต่มันขำไหม
นี่บอกว่าทำคลิปตัดให้หน่อยขอสามท่าเดี๋ยวตัดให้ ไม่จำเป็นต้องเป็น
ปีกนางฟ้ามาแล้ว
แท็กมาให้พี่ด้วยนะคะ น้องคนนี้บอกว่า
ยัง
ห้องนอนเพื่อนมีตั้งเยอะแยะ
เสพยาไหมเราเสพยาไหม
ไม่อะ
แล้วนั่นอะไรที่ถืออยู่นั่นอะไร
ผมทำอุปกรณ์ครับ
แมนว่าไง
ยัง
ยัง โอ้ เกลียดท่าตอนที่เด้งมากเลยอะ แมนว่าไง
ยัง
ยัง ไม่ได้แล้ว
ขนาดเว้นช่วงแล้วนะ
เออขนาดเป็นช่วงนะ โอ้
โอ้คนไร้นั่นเหรอ
เออ ไปเม้นแน่ โอ้ ยัง เรียกรอยยิ้มได้นี่
คนนี้บอกว่าทำคลิปตัดให้หน่อยขอสามท่าเดี๋ยวตัดให้ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้องคนนี้นะคะ ตัดได้ทุกคนแท็กมาให้พี่ด้วยนะคะ
ภาพหลุดเต็มเลย
น้องคนนี้บอกว่าทำ
ยังเมื่อไหร่จะมาที่โดนๆเนี่ย โอ๊ยแม่เห็นอะไรไหมแม่เห็นอะไรไหม
ไม่หรอ อะไรอ่ะ
ดูเท้ากูนะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เออ อันนี้เป็นว่าไง
ยัง
ยัง เอ้ยแต่ฮาแต่ฮาฮาจริง
มันได้เงียบพอดู
พลังแห่งความรัก
หนักเลย ไม่เหี้ยเพลงนี้มันมีวง
เออ
เขาดูหรือยัง
ดูแล้ว
อะไร
โอ๊ย เอาไง
เดี๋ยวขอดูเอา เหี้ย รู้สึกว่ามันเข้าจังหวะมันอะ
เออมันกลายเป็นหมอลำไปเลยอะ อ่ะเนอะ เออเออ น้องเขียนบอกว่าเห็นผมไหม เห็นแต่พี่เม้นไม่ได้ค่อยกลับไปเม้นทีหลัง ยัง ตัดยังไงอ่ะเก่งว่ะ ว่าไงแมน
อืม
ว่าไง
ยัง
ยัง
เข้า3,000แล้วนะ
โอ้ โอ้มีบอกงี้ด้วย โอ้ไม่ได้แล้วคนนี้ ไม่ได้แล้วคนนี้เข้ารอบเข้ารอบก็คือทุกอย่างดีหมดเลย ดูอีกรอบดูอีกรอบดูอีกรอบ
มีโชว์ YouTube อีก
เอ อ เชด อันนี้ดีอันนี้ดี นี่ดีอันนี้ดีชอบชอบ อันนี้เฉียบอ่ะอันนี้เฉียบอ่ะ ยัง
แค่เธอเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ คงไม่ใช่แค่คน
โอ้ยน่ารักหวานเชียว
แย่ไป
สัญญาว่าจะบังคับปากคอ ไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ
มันมีอย่างแล้วอ่ะ
เพลงมันดีเพลงมันเพลงมัน ยัง
โอ้
โค ยังเนาะ ยัง
อันนี้
โอ้โห
เจออะไรนั่นแหละ
ว่าไง
ยังอ่ะ
ยัง
หมด
หมดแล้ว
มีแล้วมันมีกี่คนเดี๋ยวสาม
ตอนนี้
สี่ลองเปิดดู
ห้า
ฮะมีห้า
มีห้าหรือว่าไม่คัดเอา5คนนี้เลย
ห้าคนกันหรอมันตอนแรกคิดว่ามันจะมีสักเยอะๆไง
แต่คือมันมีน้อยอ่ะ
เอาห้าคนนี่นะ
เอา 5คนนี้นะคะทุกคนใครที่บอกว่าเข้าคือผ่านอะ คนที่โมบอกว่าผ่านนะคะฝาก DM มาหาโมหน่อยหรือว่าพี่แมนก็ได้นะคะฝาก DM มาแล้วก็หาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหลักฐานว่าตัวเองเป็นคนตัดคลิปนี้จริงๆนะคะนั่นแหละแล้วก็พี่ก็จะส่งของขวัญไปให้นะคะเป็นการตอบแทนที่ตัดต่อวิดีโอให้เยี่ยมขนาดนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่ตัดต่อวิดีโอให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะทุกคนถ้าเกิดอยากให้ทำอะไรอีกสามารถเม้นบอกได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณค่ะอย่าลืมฝากเอาลง TikTok ให้ด้วยถ้าใครอยากเอาลงนะเอาลง TikTok ให้หน่อยนะ ขอบคุณนะคะแมนลูกหาว บ๊ายบายน้องก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ